สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP ที่ 3 เป็นการคำนวณของท่านอาจารย์จุกบางจาก นะที่นำผลงานมานำเสนอกับท่าน ผลงานที่ผ่านๆมานั้น ไม่สู้ดีเราต้องยอมรับความเป็นจริง ท่านอาจารย์จุกบางจากก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ได้ เช็คดูอย่างละเอียด ปรับสูตรใหม่ให้มันมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ ปี 64 แล้วนะตั้งแต่ปลายปีแล้วท่านไม่ได้ไปไหน ท่านต้องรับผิดชอบส่วน ผลงานของตรงนี้ส่วนเลขข้างบนนั้นไม่ต้องพูดถึง ผลงานของเขาของท่านนะยอดเยี่ยม ต้องยกให้สองมือเพราะว่าผมดูแล้วไม่รู้ เข้ากี่งวดต่อกี่งวดนะช่วยกันอุดหนุนหนังสือด้วย เพราะว่าหนังสือเป็นอาชีพหลัก นะต้องมีพนักงานต้องมีค่าใช้จ่ายถ้าเกิดล้มเลิกไปเนี่ยคนต้องตกงานอีกหลายคน นะครับ เราพออยู่ได้แต่พนักงานของเรา ลำบาก นะเราต้องดูแลเขาเพราะเราเริ่มต้นกันมาด้วยกัน งวดนี้ก็ถือว่า เต็มร้อยครับ ครับที่นำเสนอมาดูได้ตามภาพได้เลยฮะปักหลัก10 7ตัวลำดับแรก ก็มี1 2 3 4 6 7 9ดับไป5 0 8นะ ปักหลักหน่วย0 1 3 4 5 8 9ดับไป2 6 7ก็ปักหลักให้ดูได้ตามภาพแล้วโปรดพิจารณาดูครับ ขั้นตอนที่2นั่นก็คือเลขดับ ก็ไม่เข้าผิดมาบ่อยแต่เช็คมาอย่างละเอียด เพื่อจะหมายมั่นปั้นมือในงวดนี้ให้ได้ เพราะผลงานไม่สู้ดีท่านก็ไม่สบายใจ นะแฟนๆก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่มีโชคมีลาภ ตามที่ท่านตั้งใจเอาไว้ นะส่วนเลขบนก็ฉลุยติดลมบนไปแล้วก็ช่วยกันซื้อหนังสือด้วยนะครับ เพราะว่าไปซื้อที่ถ่ายเอกสารแล้วก็ไปก๊อป แล้วก็เพจต่างๆหวยไปก๊อปเนี่ยเป็นรายได้ของเขาไม่ใช่รายได้ของทีมงาน ทีมงานเราจึงมีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้เพื่อปกป้อง ตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครละเมิดลิขสิทธิ์ต่อไปนี่ก็จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด ไม่ให้ อ่อนน้อมต่อใครอีกแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ต้องมีกฎมีเกณฑ์ของทาง YouTube ให้ทาง YouTube จัดการถ้าจัดการไม่ได้เนี่ย ท่านอาจารย์จุกบางจากท่านบอกว่าท่านมาจัดการไม่ได้เดี๋ยวจะมีฝ่ายกฎหมายดำเนินการ โดยด่วนนะ ท่านมีบุตร เป็นนักกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะไม่ ให้ท่านได้มีโอกาสทำอีกเช่นเคยนะครับเอาดูตามตัวอย่างเรามาดูขั้นตอนที่2คือขั้นตอนเลขดับซึ่งต้องแก้ไขปัญหา เลขดับก็ดังต่อไปนี้สูตรที่1ก็ดับ นะ0 1 2 0 1 2ไม่มาด้วยกันตัดออกไปนะครับสูตรที่2 1 2กันสูตรที่2สูตรที่3 7 8 2 7 8 7 8นะครับ7 2 7 2ไม่มีแล้ว2 8สูตรที่3ดับ1 5 6 1 5นะ1 6 6 1 5 6นะครับ สูตรต่อไปนะฮะ ที่ไม่มาด้วยกัน3 4 9 3 4 3 4 4 3 4 9 3 9 4 9 3 9ทั้งตัวทั้งตรงทั้งกลับ4 3 4 3 9สูตรต่อไปฮะดับ6 7สูตรต่อไปนะดับ2 3 4 0 1ฮะสูตรต่อไปคือ0 1ดับฮะสูตรต่อไปก็5 6 0 5 6 0 5 6ถูกตัดไปแล้ว6 0 5 0ไม่มีต่อไปนะฮะดับ5 6 1 2 5 6ถูกตัดแล้ว5 1 5 1ถูกตัดไปแล้ว5 2ฮะ6 1ถูกตัดแล้ว6 2 6 2ไม่มี1 2ถูกตัดหมดแล้ว สูตรต่อไปฮะ1 5 6 7 1 5 6 7ไม่มาด้วยกัน15ถูกตัด16ถูกตัด17 7 7 1ถูกตัด56ถูกตัด57 67ไม่มี สูตรต่อไปดับ34ถูกตัดไปแล้ว สูตรต่อไปดับ90สูตรต่อไป12ถูกตัดหมดแล้ว ต่อไปก็ที่เหลือก็จะยกมา แผ่นใหม่นะ เหลือคือ13 14 18 19 29 30 31 35 38 40 41 45 48 63 64 68 69 70 73 74 91 91นะฮะ95 98ออกตกไปอีกชุดนะฮะ79 79นะอีกชุดหนึ่ง74แล้วก็79บนนี้ตกไปหล่นครบนะ4 8 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24ชุดตรง อันนี้เรามาว่าสูตรเด่นๆที่ท่านอาจารย์จุกคัดมาในงวดนี้นะฮะ ท่านคัดมาแล้วเป็นเลขสดที่มันมีสถิติที่มันยอดเยี่ยมที่สุดดีที่สุด ดีที่สุดเอามาดู กันอีกทีนึง นะครับ มาเปรียบเทียบดูว่า มันมีตัวไหนเด่นกันบ้าง สูตรที่หนึ่งฮะสูตรที่หนึ่งเนี่ย6ตัวนะฮะ มี เข้ามาโดยตลอด9 8 9 0 2 3 4ฮะสูตรที่2 7 8 9 0 3 4ฮะ 6 8 9 0 1 2 6 7 8 6 7 8 0 1 2 3 สูตรนี้แข็งแกร่งมากสูตรนี้ผิด1ครั้ง สำรองไว้ก่อน ชนตัวไหนฮะตัว8ตัว9ตัว0ชน8 9 0เป็นตัวเด่น นะ8 9 0ไม่มาเนี่ยตัวที่ไม่ถูกชนก็คือ2 3 4นะแถวนี้ไม่ได้ชน7 3 4อันนี้6 1 2เพราะนั้นถ้า8 9 0ไม่มาตัวที่จะจับคู่กันคือกันไปตัวนี้7 6 7 1 7 2 นะ36 31 32 46 41 42ตอนนี้เมื่อเทียบชนกับที่เลขที่ปักหลักไป ยืน890ก็จะวงว่ามี8นะมี8เอาไว้ มี8กี่ตัวมี8มี8มี8มี9มี9นะเพราะจะเทียบชนในหน้านี้ช่วยดูนะฮะ เพื่อพิจารณาดูตามมี8แล้วมี9 9นะมี9นี่ตัวหนึ่ง ต่อไปเลข0เลข0ก็มีตัวนี้ ถ้า890ชนมานะก็มี890ชนมาตัวที่วงไว้ อันนี้ถ้าเกิด890ไม่มานะ ตัวที่ตรงนี้ก็มันจะมาออกจุดนี้เนี่ย76ไม่มี71ไม่มี72ไม่มี36อ๋อมี36นิดนึงขีดไว้36 31มี ตัว32 32มีไหมครับไม่มี46มี41มี42ไม่มี เพราะฉะนั้นสูตรเด่นกับสูตรปักหลัก ผ่าน การคัดกรองแล้วก็จะเหลือ แผ่นสุดท้ายนะเหลือแผ่นสุดท้ายที่จะมาสรุปว่า ตัวไหนเด่นแต่ ท่าน ครอบคลุมตัวนี้ไว้นะฮะ เราจะคัดตัวเด่นไว้สุดท้าย ก็คือตัวเด่น890มา แต่แก่ตัวนี้18 18นะ38 68 68นะ98 98 68 38 18ตัวเลข9มี29นะ29 69 95 95เดี๋ยวนะ29 29 69 95 91 98 79ส่วนเลข0ก็มี30 40 70มีแค่นี้ครับตัวเด่น ส่วนตัวกันก็คือตัวนี้ ตัวกันก็ ตัวกันก็มีชนตัวเศษนี้ อ๋อตัวกันก็คือ31ที่ขีดถูกป่ะนะฮะแผ่นนี้13 13แล้วก็63 64 41ฮะถ้า890ตัวยืนนี่ไม่มาก็จะมาชนตัวเศษนี้ปักหลักก็อยู่ดับก็อยู่ ก็จะมีตัวนี้นะฮะ มีตัวนี้ตัวส่วนไอ้สูตรสุดท้ายนี่นะครับ ที่ผิดหนึ่งครั้งนี่ฮะมันชน8กับ0ตัวนี้ ในงวดนี้นะ สุดท้ายก็ชน8กับ0เด่นสุดท้ายเป็นตัวเด่นๆที่สุด18 38 68 98 30 40 70ฮะตัวอื่นๆเป็นตัวรองไปครับเด่นที่สุดตามวงสุดท้ายหน้าสุดท้ายนี้ ครับเด่นงวดนี้8กับ0ตัวหนึ่งตัวใดถ้า8กับ0ไม่มาก็คือ ตัวหลักๆที่ซื้อไว้ตรงๆนะฮะ จัดไว้ตรงๆผิดก็ผิดถูกก็ถูกงวดนี้ เต็มที่นะฮะเพราะผลงานไม่สู้ดีเลยเลขข้างล่าง แต่ผ่านการคัดกรองมาแล้วเป็นอย่างดี หวังว่าเลขในงวดนี้ จะเป็นแนวทางในการนำโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ตามวงกลมสีแดงแผ่นสุดท้าย ส่วนอื่นๆชุดรองก็ไปแคปหน้าจอดูกันนะฮะ ไปแคปหน้าจอดูกัน นะว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างเด่นที่8กับ0นะ เลข8กับเลข0นี่ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะเสี่ยงโชคทิ้งไว้ ห้ามนำข้อมูลเหล่านี้ไปซื้อ ไปเล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายโดยเด็ดขาดขอให้ช่วยกันสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น EP นี้เป็น EP ที่3ก็เต็มที่แล้วท่านอาจารย์บอกว่าเต็มที่แล้วจะผิดจะถูกก็อย่าว่ากันเลยทำอย่างเต็มที่ในงวดนี้ ขอให้แนวทางนี้เป็นสื่อนำโชคให้กับทุกท่านเป็นแฟนทุกท่าน ได้มีโชคมีลาภกันในงวดนี้ด้วยครับ EP นี้ขอให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ